เรื่องราวจากพระคัมภีร์มอรมอนบทที่ สิบ เจคอบและเซเรม ก่อนที่นีฟายจะเสียชีวิตเขามอบแผ่นจารึกที่เขาได้จารึกไว้ให้กับเจคอบผู้เป็นน้องชาย เจคอบเป็นคนชอบธรรม นีฟายบอกเจคอบให้จารึกสิ่งที่จะช่วยให้ผู้คนเชื่อในพระเยซู christ นีฟายมอบอำนาจให้เจคอบที่จะเป็นปุโรหิตในศาสนาจักรและสอนพระคำของพระผู้เป็นเจ้าแก่ชาวนีฟาย หลังจากนีฟายเสียชีวิตชาวนีฟายหลายคนกลับกลายเป็นคนชั่วร้าย เจคอบสอนผู้คนและบอกให้พวกเขากลับใจจากสิ่งเลวร้ายที่ตนกระทำอยู่ ในบรรดาชาวนีฟายมีคนชั่วร้ายคนหนึ่งชื่อเซเรมรวมอยู่ด้วย เซเรมสอนพวกเขาไม่ให้เชื่อในพระเยซู christ เซเรมบอกผู้คนว่าจะไม่มีพระ christ หลายคนเชื่อเซเรม เจคอบสอนผู้คนให้เชื่อในพระ christ เซเรมต้องการโต้แย้งกับเจคอบและชักจูงเขาว่าจะไม่มีพระ christ ศรัทธาในพระเยซู christ ของเจคอบไม่สั่นคลอน เขาเคยเห็นเทพและได้ยินสุรเสียงของพระเจ้า เขาทราบว่าพระเยซูจะเสด็จมา พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตกับเจคอบขณะที่เขาแสดงประจักษ์พยานถึงพระเยซู christ ให้เซเลมฟัง เซเลมขอดูเครื่องหมาย เขาต้องการให้เจคอบพิสูจน์ว่าพระผู้เป็นเจ้ามีจริง เขาต้องการเห็นสิ่งอัศจรรย์ เจคอบไม่ได้ทูลขอเครื่องหมายจากพระผู้เป็นเจ้า เขากล่าวว่าเซเลมทราบแล้วว่าสิ่งที่เจคอบสอนเป็นความจริง เจคอบกล่าวว่าหากพระผู้เป็นเจ้าทรงลงทัณฑ์เซเลม นั่นคือเครื่องหมายแห่งอำนาจของพระผู้เป็นเจ้า เซเลมล้มลงในทันที เขาลุกไม่ขึ้นเป็นเวลาหลายวัน เซเลมเหนื่อยอ่อนและรู้ว่าตนเองกำลังจะตาย เขาเรียกผู้คนมารวมกัน เขาบอกผู้คนว่าเขาพูดปด เขากล่าวว่าทุกคนควรเชื่อในพระเยซู christ หลังจากเซเลมพูดเสร็จแล้วเขาก็เสียชีวิต ผู้คนรู้สึกถึงอำนาจของพระผู้เป็นเจ้าและพวกเขาล้มลงกับพื้นดิน ผู้คนเริ่มกลับใจและอ่านพระคัมภีร์ พวกเขาดำเนินชีวิตในสันติและความรัก เจคอบมีความสุขและทราบว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงตอบคำสวดอ้อนวอนของเขา